สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้านเราวันนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Yaris นะครับตัว Cross นะครับเป็นล้อตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับสเปครูน็อตตรงนี้มันเป็นห้ารูร้อยนะครับคุณสามารถนำไปใส่กับรถ Toyota Altis ได้ นะครับใส่วิทใส่วิอุสโคโรล่าเซนต้าเวลอสได้หมด นะครับล้อตัวนี้สเปคห้ารูร้อยนะเพราะฉะนั้นคุณจะใส่ตระกูลพวกแคมรี่เอาผาดไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับเป็นล้อแท้นะให้ดูก่อนนะครับเป็นขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วนะนะครับแล้วก็มีตาโตโยต้าอยู่ นะครับล้อแท้นะครับชัดเจนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนนะครับทักมาได้นะสินค้ามีบริการของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ